ให้กับตัวเองนะครับ
สวัสดีครับน่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมัย ชาแนล ครับผม นะวันนี้อยู่ที่บ้านยางครับผมนะพา แฟนๆมาชมหนังกลางแปลงครับผมนะกับงานฌาปนกิจศพนะครับ วันนี้เป็นทีมงานของนะด้านหลังนี้จะคล้ายๆของดำรงครับผมนะ นะบุกงานเป็นดำรง เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหน้านะ วันนี้ก็นะอยู่บ้านยางตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้เก็บภาพบรรยากาศนะครับช่วงติดตั้งอุปกรณ์นะ ของทีมงานดำรง ซีนีมา บุรีรัมย์นะมาฝากแฟนๆแล้วกันครับผม เข้ามาแล้วกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องกันด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมจอสิบสองเมตรนะ โครงจอสี่ชั้นนะ วันนี้ตู้เบสนะชุดคุมพลังตู้ลำโพงจะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละสิบสองดอก นะหกตู้นะ นี่ครับผม เรามาชมด้านหลังนะ บรรยากาศโต้ลมหนาวนะครับวันนี้นะ วันนี้นะเนื่องจากสนามกีฬานะครับผมนะมีการแข่งขันฟุตบอลนะครับผม นะเลยจัดฉายไม่ได้นะต้องฉายที่นะในสวน สำหรับนี้เป็นด้านหลังครับผมนะของ ทีมงาน คมสันดำรงซีนีมาครับผม ฝั่งนี้จะเป็นที่รถหน่วยจอดแล้วก็จะเป็นสระนะครับผม นี่ฮะ สถานที่วันนี้นะ ก็พอดูได้ครับผมนะไม่แคบจนเกินไปนะ ตอนนี้พนักงานกำลังนะติดตั้ง ระบบไฟนะครับผมนะ เชื่อมต่อสายไฟสายไฟแสงสี นะ เช็คระบบนะยามเย็นนะผม สายตู้ลำโพงนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะต่อเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็ วอลเลย์บอลหญิงนะครับหมู่เจ็ดพบหมู่ที่สิบเก้า
วันนี้ก็ได้ทีมงานคมสันมาช่วยหลายคนนะครับผมเสียเอก็มานะครับ
วอลเลย์บอลชายนะครับหมู่สิบสองพบหมู่ที่หกนะครับแล้วก็
เสียเอฮะ
คู่ สุดท้ายนะครับหมู่ที่สามสิบสามเป็นวอลเลย์บอลหญิงนะครับ
เนี่ย ทีมงานเจ้าภาพนะครับผมเรียกแล้วครับโบกมือเรียกแล้ว
พบหมู่ที่ วอลเลย์บอล
นะ เอฟ ซี ครับผมบ้านยาง
ในวันพรุ่งนี้ยังคงเป็นรอบแรกอยู่นะครับ แล้วก็รายการต่อไปเป็นเซปักตะกร้อนะครับ
นี่ฮะ เดี๋ยวรอรอรอครับผม
สายดีสายดีนะครับ
วันนี้รอชมนะ
ซ้ายนะครับศูนย์แปด
ระบบเสียงของทางทีมงาน
สาย นะครับแปดพบ
คมสันดำรงซีนีมานะครับผม พนักงานก็เสร็จแล้วครับผมนี่ก็นั่งครับผม นี่ฮะ พื้นที่ฉายนะ บ้านเจ้าภาพครับผมหลังคาสีฟ้าๆนะ นี่ฮะ ตอนนี้กำนันก็นะทำงานเสร็จนะครับผม นะนั่ง นั่งพักผ่อนนะผม <laughs> กำนัน เสร็จแล้ว นะ ด้านหลังก็กำลังนะเช็คระบบไฟครับผมด้านบนนะ นี่อ่ะ สองคนนะ
ตะกร้อนะครับต่อไปเป็น เปตองเปตองที่มีทั้งคู่นะครับในส่วนนี้ครับ
วันนี้ก็ระบบไฟด้านหน้าก็ห้าแผงนะครับผมนี่อ่ะ
แยกประเทศให้เป็นประเทศจีน
ตู้ลำโพงนะเสียงกลางก็อยู่ข้างบนนะ
ก็ได้อนุญาตระบบ
นะอยู่หลังวัดครับผมนะอยู่ข้างวัดนะ
เสนอมา
ข้างวัด อยู่คุ้มหมู่ที่สามครับผมบ้านยางบูรพา นะ อันนี้ชุดตู้คุมพลังเบสนะครับผมนะเป็นของประดิษฐ์เจริญซาวนะ เสียงกลาง เสียงกลางจะเป็นสิบห้านิ้วนะครับผมตู้ละสามดอกนะ
ดีนะครับหมวดพบหมู่ที่หก
อ่าด้านนู้นก็จะเป็นเสียงกลางฮอนนะครับผม เป็นกลางฮอนนะ แหลมตัวใหม่นะครับผมนะ นะนี่ จัดแหลมตัวใหม่ จัดว่าเป็นหนังกลางแปลงที่นะจัดระบงระเบียบนะได้สวยงาม นะเครื่องเสียงพลังนี่ดุดันนะผม ทีมงานดำรงนะหนังก็มีแต่หนังใหม่ๆนะครับ ทีมงานนี้ถือว่าคุณภาพสูงกันเลยทีเดียวครับผมกับราคาที่ คู่ควรกับเจ้าภาพนะ ช่วงนี้เก็บบรรยากาศช่วงนะหัวค่ำนะครับผมนะขอลองเครื่องเสียงแล้วกัน ฝั่งนู้นเป็นการเปิดบทเพลงครับผมนะไปถ่ายไม่ได้นะติดลิขสิทธิ์ครับผม เดี๋ยวรอชมการลองเสียงเพลงของทีมงานนะคมสันดำรงซีนีมากันเลยแล้วกันครับผม